ขณะนี้คุณกำลังฟัง Mix Sound
สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็มาอยู่กับ Giorno เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะทำการขับขี่ให้ชมนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรในสเต็ปนี้แต่ก่อนอื่นเลย เราต้องทำการเติมน้ำมันก่อนนะครับโอ้โห ว้าว โอ้ยโอเคครับเราจะทำการเติมน้ำมันกันก่อน95 50 บาทครับ คุณอึนฮงโทรมา โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการเติมน้ำมันเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ขับขี่กันเลย ก็สเต็ปนี้ก็เป็นชามท่อ remap แล้วก็ มีเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้าย1อันนะครับโอเค ก็ถามว่าขับขี่ดีไหมครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนตรวจสอบเอาเองเลย ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดา นี่ครับ กลางอาจจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ว่า ท้ายนี้ผมบอกเลยว่านรกแตก อะไรวะน่ะ โอ้ย10 ล้อนะครับทุกคนก็ต้องระวังนะ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปคุยกับทุกคนมานานแล้วนะครับแบบขับขี่ไปเรื่อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาคุยกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับสำหรับ เจ้า Giorno โอเค ก็ตอนนี้ใกล้1,000 subscribe แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดติดตามหน่อยครับเพราะว่าผมจะได้มีรายได้สักหน่อยเพื่อที่จะเอามา ทำคลิปนะครับ ต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม เริ่มจะช็อตแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็มาทดสอบเล่นๆกันนะครับว่ามันจะวิ่งดีไหม10 ล้อเนี่ยมันยังไงเนี่ย โอ้ตรงนี้ทำถนนนะครับ ก็ต้องขับขี่ระมัดระวังนิดหนึ่ง ก็ชามที่ผมใช้นะครับเป็นชาม handmade นะครับขุดเองนะครับ ก็ไม่เหมือนใครละขุดเองแล้วก็หน้าชามก็ปรับเองนะครับ ท่อผ่าเป็นของ KKD นะครับก็ปล่อยต่อนะครับสนใจติดต่อมาทาง แฟนเพจได้นะครับหรือว่า ทักแชทมาส่วนตัวใน Facebook ก็ได้นะครับหรือว่า TikTok รถติดจัดหรือเปล่า ก็อาจจะมีหมอบให้ดูเล็กน้อยนะครับ ว่ามันจะวิ่งได้ไหมผมใส่ชุด เสื้อกันหนาว ต่างๆแล้วก็มีหมวกกันน็อกใหญ่ๆใบหนึ่ง มาไปกันเลย มาดิดูทุกคนฟังเสียงฟังเสียง กลางอาจจะห่อๆนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงท้ายนี่ถ้าเลย100ไปนี่คือดึงเลยครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟัง Mix Sound Radio
โอ้โหติดรถว่ะ ก็คือถ้าเครื่องร้อนกว่านี้ก็บิดมาแน่นอนครับตอนนี้เครื่องเย็นอยู่นะเพราะว่าผมเพิ่งเอาออกมานะครับ ยังไงก็คือบิดมานะครับสเต็ปนี้ ดูนั่งขับเอานั่งขับชิวๆ หลังตรงเลยหลังตรง แต่ลมแรงจัดเลยว่ะทุกคนวันนี้ โอ้ย108ว่ะ โอ้ย นะครับตามสไตล์กำลังก็จะดึงๆหน่อย โอ้ โอ้ยโอ้ ก็ถ้าหมอบไม่ต้องพูดถึงนะครับ120บวกแน่นอนงานนี้ ก็มีแค่5อย่างนะครับที่ใช้ก็เป็น เฟือง1แล้วนะครับเฟืองแต่งตัวหนึ่งแล้วก็2 remap นะครับ แล้วก็3เป็นชาม handmade 4กองเรดนะครับกองเรด ตอนนี้ต้องชะลอก่อนเพราะว่ามันไฟแดงแล้วนะทุกคน อีกอย่างหนึ่งอะไรวะลืมอ๋อเม็ดแต่งนะครับชามท่อเฟือง remap แล้วก็เม็ดแต่งกองเลนนะครับแค่นี้เลย130บวกง่ายๆก็ผมทำการถอดจมูกกองออกนะครับเพราะว่าให้อากาศมันเข้าดีกว่าเดิมนะครับ ทั้งสองตัวเลย แล้วก็ run-in ให้สายพานเล็กๆนิดนึงนะครับเพราะว่าสายพานเล็กกำลังมันจะยิ่งมานะครับผมบอกให้ ใครที่ว่าชอบเปลี่ยนสายพานใหม่ก็อาจจะพลาดหน่อยๆนะครับ เพราะว่าผมใช้สายพานเล็กนะครับตอนนี้ แต่ก็เสี่ยงอยู่เล็กๆนะครับว่ามันจะขาดหรือไม่ โอ้ รถเยอะจัดเลยนะตอนนี้ เฮ้ย พี่ใจเย็น เปลี่ยนใจแล้วโอ้ เอ้ยลุง แสงไม่พอปล่อยควันใส่กูอีกเจริญละ <laughs> ก็รถเยอะมากนะครับตอนนี้เราต้องค่อยๆขับขี่ไปเรื่อยๆ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้เป็น เฟืองเบอร์4นะครับผมใช้แล้วครับมันก็ตัดนะครับตอนนี้ ความเร็วมันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สายพานมันขึ้นสุดปุ๊บกำลังรถมันจะไม่ค่อยมีนะครับทุกคน ก็ต้องเน้นย้ำไว้ตรงนี้เลยว่า สไตล์ใครสไตล์มัน แม่งเอ้ยเด็กแว้นไปไหนหมดวะ อยากจะไล่บี้สักคันหนึ่งอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรามีแต่10 ล้อ ใหญ่ๆให้ไล่ตามนะครับ อันนี้เครื่องก็เริ่มร้อนนะครับ เครื่องเริ่มได้อุณหภูมิดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่า เมื่อตอนนี้10 ล้อเยอะมากนะทุกคน ไปกันเลยลองๆไป เดี๋ยวหาทางยาวก่อนนะตอนนี้รถติดจัดเลยอะทุกคน ก็ถ้ามันเป็นรถผมนะครับทุกคนคันนี้ผมก็จะทำ60 มิลนะครับลูก PCX หรือว่าอาจจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มาเดี๋ยวว่ากระบะมาเด้ ครับดันโลกับกระบะวะ โอ้ ในทุกคนนั่งขับก็สบายนะครับออกทริปไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าจะอืดหรือว่าช้านะครับ ผมหาที่หมอบดีกว่า ช่วงต้นก็ไม่เสียกำลังมากครับตอนนี้ผมใช้เป็นสปริง torque เดิม ครับช่วงต้นมาจัดแล้ววะ เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เราจะหมอบกันเลย ไปกันเลย โอ้ยท้ายนรกว่ะทุกคนท้ายนรกท้ายนรกแล้วนะ โคตรแรง บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเอาไปหมอบแบบตัวเบาๆนะครับก็บอกเลยว่าขึ้นไวกว่านี้แน่นอนครับเพราะว่าผมก็ค่อนข้างที่จะหนัก เพราะว่ามันเป็นชามกำลังนะครับก็เลย ช่วงท้ายมันก็จะดึงๆหน่อยนะครับ แบบคือบิดเจออะไรเงี้ยทุกคนเอาไปหมอบกับเพื่อนไม่มีเขินแน่นอน ดูมาจัดมาจัดเลย นี่ผมเปิดยังไม่สุดนะทุกคน ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง ไปดูช่วงท้ายกันเลยดีกว่า นั่งขับแล้วเนี่ย โอ้ เอาดีนั่งขับ120บวกเลยนะทางตรงเลยนะเนี่ย ขี่ดีจัด ขับมันเลยอะ เดี๋ยวผมหมอบให้ดูเลย
ขณะนี้คุณกำลังฟัง Mix Sound Radio
โอ้ไฟแดงแล้วอ่ะทุกคน โอ้หมอบแป๊บแป๊บ120นะครับเฮ้ย โอ้วันนี้แม่งเสี่ยงตายว่ะรถแม่งตัดหน้าบ่อยมากทุกคน เอาไว้เรามาติดตามกันใหม่นะครับสำหรับเจ้า 125 LED นะครับเพราะว่าผมจะทำการขึ้นเป็น2วาล์ว57 มิลก่อนนะครับ เพราะว่าคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับที่วิ่ง 143G นะครับทุกคนมันเรียกว่าไงดี มีเด็กแว้นปะวะหาก่อนไม่มีเลยวะ มัน ค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์นะครับตอนนั้นเพราะว่า camshaft มันไม่ได้สเปคนะครับตอนนั้นผมใช้เป็น camshaft ที่มีองศาสูงเกินไปนะครับเลยทำให้ รถแม่งไม่สมบูรณ์เลยนะครับ เลยความเร็วมันเลยได้ไม่เต็มที่นะครับแล้วก็ทรงรถอีกนะครับเพราะว่าผมจะทำเป็น2วาล์วนะครับ57 E 20ให้ได้ 150G นะครับ นี่นะครับเราก็มานั่งขับกันเลยดีกว่า แบบเราไปออกทริปไกลๆอะไรเงี้ยนะครับสำหรับชามกำลังก็จะได้เปรียบนิดนึงในการนั่งขับขี่ ถ้าหมอบมันก็มานะครับแค่นั้นแหละ เอาเด นี่นะครับใครบอกว่าใช้ นี่นะครับใครบอกว่าสายพานเล็กมันไม่แรงนะครับผมบอกเลยว่าไม่จริงนะครับถ้าคุณไล่เป็นยังไงก็แรงกว่าสายพานใหญ่ๆแน่นอนบอกแค่นี้แหละ นี่ขนาดลูกเดิมผมเครื่องไม่ได้แกะเนี่ยยังมีกำลังขนาดนี้ ถ้าได้ลิ้นแล้วก็ พวกระบบไฟแต่งนะครับ ผมว่ายังไงก็140ถึงแน่นอนแล้วก็จัดทรงอีกนิดนึงนะ โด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 ขึ้นดอยนะขึ้นดอย ขึ้นดอยกำลังยังไม่ตกอ่ะ ตกนิดนึง ตกอยู่โอเค แรงจัด ช่วงกลางก็มีหายไปนิดนึงนะครับก็มีวิธีแก้ไหมผมบอกเลยว่ามี ให้เราใส่เป็นแหวนรองสปริงครับเพราะว่า ใช้เป็นสปริงเดิมยังไงก็ท้ายนรกกว่านะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ